สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อครนวัดบางแซะเป็นเหรียญรุ่นสองเนื้อทองแดงผิวไฟมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม
บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณสระอีนะจะมีขีดนะครับขึ้นมานะครับผมเป็นเส้นลวดคมเลยนะเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมตรงสระอีเนี่ยจะมีขีดนะครับขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับตรงกลางนะครับบริเวณตัวยอหญิงเนี่ยจะมีขีดขึ้นมานะครับผมเป็นเส้นลวดหนานะเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกลางนะครับผมตรงตัวยอหญิงเนี่ยจะมีขีดนะครับหนาขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะอ่ะเราเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะครับที่สามกันผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับบริเวณตรงเส้นลวดด้านในนะจะมีเส้นนะครับแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนนะครับจะไม่คมมากนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับจะเป็นเส้นลวดนูนนะครับจะไม่คมมากลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับตรงขอบนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมจะมีลักษณะเส้นแตกเป็นตัวหนอนนะครับลากยาวเลยนะเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับบริเวณตรงขอบเนี่ยเห็นไหมครับจะมีลักษณะเป็นเส้นแตกลักษณะคล้ายๆตัวหนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่เห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอาจจะลักษณะเนี่ยจะเป็นคล้ายๆตัวหนอนนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมบริเวณตรงเส้นที่สองเนี่ยด้านล่างนะครับผมจะมีเส้นขนแมวนะครับคมนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมนับจากเส้นด้านบนนะครับเส้นหนึ่งและเส้นสองนะครับด้านล่างเนี่ยเห็นไหมครับอาจจะมีเส้นขนแมวนะครับคมนะครับขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นจุดสังเกตนะครับที่ห้าในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะรูเจาะเนี่ยผมให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านในเนี่ยจะมีรอยเนินๆเล็กน้อยนะครับขอบลวดด้านนอกเนี่ยจะเป็นขอบลวดอ้วนๆนะครับนูนขึ้นมานะครับแล้วเส้นลวดด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะนะครับผมตรงขอบเหรียญเนี่ยจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะจะเป็นลักษณะคล้ายๆต้นหนอนลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะนะครับของตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับริ้วจีวรนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับบริเวณด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตัวเลขสองนะครับจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเอาล่ะผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมตรงตัวเลขสองเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะนี่ผมเอียงให้ดูนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวเลขสามนะครับผมจะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงกลางนะครับตรงตัวเลขสามนะครับผมจะมีขีดนะครับแนวนอนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะนี่ครับผมตะแคงให้ดูนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมลักษณะเห็นไหมจะเป็นลักษณะปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะครับผม
อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับที่สามในการพิจารณานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในจุดสังเกตที่สี่กัน
ผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมจะมีเส้นนะครับเนื้อเกินนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมจะมีเส้นนะครับเนื้อเกินนะครับผมยืดออกมาเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นหนาลักษณะแบบนี้นะครับมนๆนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณเลขห้านะครับตรงกลางด้านบนนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นลวดอยู่ด้านในอีกทีนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเลขห้านะครับตรงกลางด้านบนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับอยู่บริเวณตรงตัวเลขห้าด้านบนนะครับผมด้านบนเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดโค้งๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหลังกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวานะลักษณะของรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านหลังเนี่ยเขาก็จะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมแล้วขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบเรียบนะครับบนพื้นเหรียญไปลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางลักษณะของพื้นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับพื้นบริเวณตรงกลางเห็นไหมพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างลักษณะของพื้นเนี่ยนะครับผมเขาจะตึงนะครับแล้วก็จะโลหะเนี่ยก็จะมีรอยกาบๆนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะ เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาในอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับอักขระตรงกลางนะครับผมเส้นลวดนะครับตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับหูเหรียญเนี่ยมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับมุมด้านบนนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาลักษณะนะครับตัวตัดนะครับหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะ มีแบบนี้นะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะ ถ้าสวยแชมป์เนี่ยก็อยู่ประมาณแสนหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงกลางนะครับ ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับ เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอาการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ